กาละแมตอนแรกอะคนแทบจะไม่รู้จักแล้ว เพราะว่าเป็นขนมโบราณ แล้วก็กล้าพูดได้เลยว่ากาละแมกลับมาอีกครั้งที่ทำให้คนวัยรุ่นได้รู้จักกาละแมเพราะเกดเกดกล้าพูดได้เลยตรงนี้เลย มาวันแรกเลยได้ร้อยกระทะก็ถือว่าเยอะในสำหรับแบบก็โอเคแหละแล้ววันที่สองเราต้องทำให้ได้มากกว่านั้น จะเป็นช่วงวัดไร่ขิงที่บูมแบบว่าก็หนูอะตื่นเจ็ดโมงเช้านอนประมาณตีสามตีสี่ทุกคืนบอกเลยว่าเหนื่อยมาก ช่วงนั้นที่จะแบบจับเงินเยอะๆจะเป็นช่วงนั้นซะมากกว่า แม่เกดนะคะ คนส่วนมากก็จะเรียกแม่เกดค่ะ เป็นเจ้าของร้านกะละแมเพชรยั่งยืนค่ะกะละแมแม่เกด ปกติแล้วอะที่บ้านจะทำตัวกะละแมอยู่แล้วนะคะทำตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นเกดเนี่ยเป็นรุ่นที่สามแล้วก็จะเป็นรุ่นปู่พ่อแล้วก็ตกทอดมาถึงรุ่นเกดพอเกดเรียนจบเกดก็เอาตัวกะละแมเนี่ยมาพัฒนาด้วยความที่เป็นคนที่เรียนไม่เก่งอยู่แล้วใช่ไหมจะให้ไปเป็นลูกน้องเขาหรือไปเป็นลูกจ้างเขาเอาง่ายๆเลยหัวสู้เขาไม่ไหวก็เลยแบบเอ้ยเราเลือกที่จะกลับมาพัฒนาในตัวของที่เรามีอยู่ดีกว่าก็เลยเลือกที่จะเอากะละแมเนี่ยขึ้นมาทำเป็นกิจการส่วนตัว เอาง่ายๆเป็นเด็กเกเรคนหนึ่งตอนอยู่ปีหนึ่งอะรู้สึกว่าน่าจะได้ หนึ่งจุดสองศูนย์ จะถูกรีไทร์อยู่แล้วจนจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วอะเหมือนด้วยความที่เป็นลูกคนเดียวแล้วตอนนั้นแม่เป็นมะเร็งด้วยคือความหวังทุกอย่างมันกลายเป็นว่ามันอยู่ที่เราแล้วพอหลังจากที่อาจารย์บอกว่าจะถูกรีไทร์อะไรประมาณนี้หลังจากนั้นก็กลับเป็นคนละคนเลยหมายความว่าด้วยความที่เราย้อนนึกกลับไปถึงกลัวแม่ร้องไห้กลัวอะไรกลัวแม่เสียใจด้วยความหลายๆอย่าง ก็เลยกลับมาเป็นเนี่ยกลับมาเป็นเกด <laughs> ทุกวันนี้ ช่วยบ้างช่วยบ้างนิดหน่อยก็หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเลิกเรียนเราก็จะไปช่วยแม่ขายของแต่รุ่นปู่เกดไม่ทันแล้วแต่จะเป็นรุ่นรุ่นพ่อที่ยังทันอยู่เลิกเรียนเนี้ยก็จะต้องมาช่วยพ่อขายของเป็นคนที่ชอบขายของอยู่แล้วด้วยก็คือเอาจริงๆไม่ชอบเรียนบางทีนะแม่แม่เหมือนแม่จ้างมาช่วยขายของหน่อยหยุดเรียนเลยขายของดีกว่าได้ตังค์ด้วย ตัวนี้มันเอาง่ายๆเลยจะเป็นผลิตภัณฑ์ตำบลตัวกะละแมเนี่ยมันเป็นของเพชรบุรีอยู่แล้วเขาเรียกว่าขนมหวานนะมันก็ต้องเมืองเพชรใช่ไหมก็คือเป็นของเพชรบุรีแล้วพอเหมือนเราเอามาปรับปรุงพัฒนาสูตรขึ้นบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ทิ้งความเป็นโบราณเมื่อก่อนมันจะมีแค่กะทิสดใช่ไหมคะสูตรดั้งเดิม original มีใบเตยแต่ที่คิดขึ้นมาล่าสุดจะเป็นโกโก้โกโก้กับนมสดที่คิดเองแล้วก็ทำเอง ตอนนี้เราจะเอาไปหลักเลยว่าแต่ละวันเราขายได้ยังไงสมมุติว่างานนี้มาวันแรกเลยได้ร้อยกระทะแล้ววันที่สองเราต้องทำให้ได้มากกว่านั้นต้องมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้เพียงพอแล้วเราจะรู้ limit ว่าสมมุติว่าอ่ะวันนี้ได้แค่นี้พรุ่งนี้ยังศุกร์เสาร์อาทิตย์มันจะต้องได้มากกว่าวันธรรมดาอยู่แล้วเราก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก น้ำตาลคือจุดที่สำคัญที่สุดของเราจะใช้น้ำตาลในชุมชนเราจะใช้น้ำตาลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ผสมน้ำตาลทรายเลยเอาง่ายๆเลยว่าหัวใจของกะละแมอยู่ที่น้ำตาล แล้วก็กะทิแล้วเนี่ยอย่างเรามางานเนี่ยเรากะทิมาทำเองก็คือเหมือนว่าเราต้องการความหวานมันให้ได้มากที่สุด ปู่กับพ่อเขาทำกิจการนะตรงนี้มาตั้งแต่แรกเลยคือบ้านเราอ่ะเป็นการขายตามงานวัดมาตลอดตอนนี้คือกำลังจะทำหน้าร้านแล้วด้วยแต่ว่าลูกค้าสามารถไปซื้อที่ที่บ้านได้ก็คือเปิดหน้าร้านไว้ที่บ้านแต่ตอนนี้เราจะกำลังจะทำหน้าร้านออกมาตรงข้างถนนใหญ่เลยและอีกอย่างหนึ่งคือของเราจะมีขายออนไลน์อยู่ตลอดด้วยก็คือลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสามารถสั่งของเราได้ทุกวันเราจะมีการสั่งสินค้าจะบางทีก็ถ้าถ้าว่างๆนะจะไลฟ์ทางเพจด้วย TikTok ด้วย TikTok ก็คือได้ได้สองช่องทางเลยค่ะ
อันนี้กะละแมรสกะทิสดนะคะ เป็นดั้งเดิม original นะคะ มีความเหนียวนุ่มหวานมันยืดมากกะละแมแม่เกดบอกเลยว่าน้องต้องยืดนะคะ
ตัวเกดมีชื่อใน TikTok ใน Facebook อยู่แล้วคือเหมือนมีผู้ติดตามมากพอตัวอยู่แล้วแล้วคราวนี้คนก็เลยแบบเหมือนพอเรากระแสกระจายไปกระจายไปคนก็เลยแบบเอ้ยอยากลองชิมกะละแมซึ่งเอาเอาจริงๆนะเกดกล้าพูดได้เลยว่ากะละแมตอนแรกอะคนแทบจะไม่รู้จักแล้วเพราะว่าเป็นขนมโบราณแล้วก็กล้าพูดได้เลยว่ากะละแมกลับมาอีกครั้งที่ทำให้คนวัยรุ่นได้รู้จักกะละแมเพราะเกดเกดกล้าพูดได้เลยตรงนี้เลย จับเงินล้าน ก็ช่วงช่วงตอนเข้ามาทำกิจการเองอะค่ะพี่แรกแรกยังแรกๆมันก็จะมีแบบบ้างนิดหน่อยถ้าถามว่าเอาแบบบูมขึ้นมาเลยจะเป็นช่วงวัดไร่ขิงที่บูมแบบว่าก็หนูอะตื่นเจ็ดโมงเช้านอนประมาณตีสามตีสี่ ทุกคืน ตีสามแน่ๆทุกคืนนะพี่บอกเลยว่าเหนื่อยมากช่วงนั้นที่จะแบบจับเงินเยอะๆจะเป็นช่วงนั้นซะมากกว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่แผ่วเลย อย่างค่าที่แพงๆเอายกตัวอย่างวัดไร่ขิงวัดไร่ขิงเนี้ยเป็นวัดที่เราขายมาตั้งแต่แบบนานมากๆแล้วเราจะรู้ limit ในการว่าเราลงไปเท่านี้เราจะได้กลับคืนมาไหมอะไรประมาณนี้แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างงานเนี้ยไม่เคยมาเลยงานมรดกโลกยังไม่เคยมาก็เสี่ยง มันต้องลงทุนนะพี่คือมันต้องลงทุนใช่ไหมถ้าเราไม่กล้าที่จะลงทุนอะทุกอย่างมันก็จะไม่ก้าว ก็คือถ้าเจ็บให้รู้ว่าเจ็บเรามาแล้วนะเราเจ็บก็หยุดแต่ถ้าเราไม่เจ็บคือเนี่ยยังเนี่ยมาหนแรกแต่พอมาแล้วมันโอเคไม่เจ็บปีหน้าเจอกันใหม่
<laughs>